สวัสดีครับผม มื่อนี้ออกล่าหาปลาไหลเขาครับ เหยื่อที่ใส่เป็นเหยื่อ เขียดจ้านะครับเนาะ กะพอไปละหู้หนึ่งครับ เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันครับ เดี๋ยวเบิ่งไม้ครับ ไม้หูครับเป็นตะมี หูปลาไหลไหลหูเอียนไหลครับ แต่ว่า เห็นหูเดียวไหมพี่น้อง เดี๋ยวก็จะลอง หามาอีกนะครับมันหกปวดครับ แต่ว่าหูนี่หูใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ ขาสั้นเนาะพี่น้อง สียากแน่นอน แต่ว่าหู ถือว่าใหญ่ครับ ครับเดี๋ยว ขออนุญาตใส่แล้วกันนะครับเนาะ หูลักษณะแบบนี้ หูปลาไหลแท้ครับ เป็นหูเยียนของแท้เลยครับ ถ้า เหยื่อ เจตนาเนี่ยบ่ครับ บ่ต้องห่วง มีโตนี่บ่โดนครับ เป็นเหยื่อธรรมชาติเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนครับ ผมเราไปเรามามาพออีกคู่หนึ่งครับแต่ว่าอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ หัวพี่น้องจะเห็นหรือไม่เห็นนะครับเนาะ ติดขัดติดกันเลยครับ หลังหนึ่ง สวยครับผม หมายหกครับเห็นสองหูแต่ว่าอาจจะเป็นหูเดียวกันครับอยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ เรียบร้อยครับใส่แล้วล่ะ ไปใส่อีกสองหลังครับมือนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันครับ ว่า จะมีตัวบ่เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวลุ้นกันไปยามครับ ครับพี่น้อง ยามเบ็ดปลาไหลครับ จริงแล้วยามมาแล้วครับสองหลังแรกที่เราใส่รีวิวไปนะครับเนาะ ไปอีกหลังหนึ่งครับ ใส่ไว้พูน ปลากล้วยไปนะครับเนาะสาหนึ่งเดี๋ยวเรายามมาสานี้มาพออีกครับ อีกหลังหนึ่งครับอยู่นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ สองหลังหนึ่งเนี่ย มันยังบ่ถือนะครับเนาะ ว่าเขาจะใส่ไว้เลยครับ คืนสองเขาจะสิมายามครับ เดี๋ยวรอลุ้นอีกมื้ออื่นครับ มื้อเช้า ค่อยมาลุ้นกันอีก เดี๋ยวเอาเบื้องหลังนี่ก่อนครับ อู้งูยังมาตัวใหญ่เลย งูยังวะ แทบบาทหนึ่งพี่น้องเลย มุดน้ำ เอาเบื้องหลังนี่ครับอุ้ย โดนเลยพี่น้อง โดนสายหน่อยโดนครับโดน ตัวที่ตัวนี้ที่สุดหน่อยครับ โดนครับ พี่น้อง โอ้ ดึงแห้งเถอะพี่น้อง สิได้ออกแห้งอยู่บ่เนาะ เอาหลุดกันยาวๆพี่น้อง มีตัวใหญ่อยู่ครับ สูงแห้ง มาแล้ว อุ้ยอยู่ข้างนอกพี่น้อง เดี๋ยว เอาอยู่ข้างนอก พี่น้องเห็นบ่ มาครับ โอ้ย ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โห ออกนอกเลย ตัวแรกครับตัวแรก อีกสองหลังนั่น มือครับ อุ้ย ยืนจัง มาลุ้นกันครับเอ้า เบ็ดมันก่อข้อได้พี่น้องบ่ ได้ถือเลยครับอุ้ย ดูพี่น้องดู อย่ามันหลุดอย่ามันหลุด เดี๋ยวจะเอาไปนั่งเบิ่งทั้งโคครับ อุ้ย มันก่อข้อไปครับ อุ้ย บ่ได้ถืออยู่หมอง ปาก เอา บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อพี่น้องแบบนี้ ผู้ใดเคยเห็นแน่นอนบัด มันกินแบบใดนี่ครับ ครับพี่น้อง ยามเบ็ดปลาไหลครับ จริงแล้วยามมาแล้วครับสองหลังแรกที่เขาใส่รีวิวไปนะครับเนาะ ไปอีกหลังหนึ่งครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ยามเบ็ดปลาไหลครับ เราใส่ไว้หมู่บ้านนะครับเนาะว่าเราได้ไปตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง สองหลังนี่ครับจะถือหรือไม่ถือ มารุนกันครับ หลังนี้ก่อนเลยครับ อุ้ยเอียงก็หอกกับมังที ขึ้นเทิงพี่น้อง ต้องมีเอียงมาสัมผัสมาเลยพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นเบิ่งอีกหลังนึงพี่น้อง สั้นแน่พี่น้อง เบิ่งหลังนี้ครับ มันบ่เนาะพี่น้อง หลังนี้ อุ้ย ออกนอกพี่น้อง ออกไปข้างนอกสิวะ นี่บ่พี่น้อง ออกนอกใส่เสือ อุ้ยเงียบอยู่ ยังมาถึง บ่ได้สายเนาะบัด พี่ ออกมานอกๆจังสิ เกาะหยังเนาะ บ่ถืกดอกพี่น้องเลย เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อนครับ บ่หมานเลยพี่น้องเลย เบิ่งหมากเบ็ดครับ งะเลย สงสัยจะดึงออกนอกครับ ได้แต้มเดียวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไม้นี่ต้องมาซ้ำใหม่ครับ ครับผม เอามาสรุปแต้มกันครับ ได้แต้มหนึ่งแล้วครับ แต่เมื่อวาน ยามมื้อเช้ามายามกะ คือว่านี่แหละครับ หมากเบ็ดงอเลยครับ เดี๋ยวเราต้องมาซ้ำใหม่ครับไม้นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ